3 ราศีรายได้เข้าเป็นกอบเป็นกำ ในช่วงนี้มี 3 ราศีที่ดวงการเงินพุ่งแรงแบบไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลัก รายได้เสริม หรือโชคลาภบางอย่างที่เข้ามาโดยไม่คาดคิด คุณอาจรู้สึกว่าเงินเริ่มไหลมาแบบต่อเนื่อง ใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วเริ่มมีโอกาสได้วางแผนอนาคตอย่างจริงจัง ลองมาดูกันว่า 3 ราศีนั้นมีราศีของคุณรวมอยู่ด้วยไหม 1. ราศีเมษ 13 เมษาถึง 13 พฤษภาคม สำหรับชาวเมษช่วงนี้คือจังหวะเวลาที่เหมาะกับการขยับขยายเรื่องงานและการเงินอย่างแท้จริง คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมหรือโปรเจกต์พิเศษที่ให้ผลตอบแทนดี คนที่ทำธุรกิจจะได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือได้รับการสนับสนุนจากคนที่มีประสบการณ์ รายได้ของคุณเริ่มมีความมั่นคงขึ้น และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดหากคุณกล้าตัดสินใจในช่วงเวลาที่เหมาะสม 2. ราศีสิงห์ 17 สิงหาถึง 16 กันยายน ชาวสิงห์กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่เงินไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอีกต่อไป โอกาสทำเงินมาจากความสามารถเฉพาะตัว รวมถึงการสร้างชื่อเสียงหรือผลงานบางอย่าง ที่ส่งผลให้คุณได้รับรายได้เพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่อง หากมีแผนจะลงทุนหรือเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสม เพราะคุณจะสามารถบริหารจัดการและมองเห็นผลกำไรได้อย่างชัดเจน 3. ราศีธนู 16 ธันวาถึง 13 มกราคม ชาวธนูมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนที่รอคอยอยู่ หรือรายได้ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนอาจได้โชคจากการเดินทาง การติดต่อหรือการค้าระหว่างประเทศ อีกทั้งมีแววว่าเพื่อนหรือคนรู้จักจะหยิบยื่นโอกาสบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ประจำหรือรายได้พิเศษได้ในระยะยาว ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีบ่อย อย่าลืมวางแผนการเงินให้ดี เก็บออมไว้เสมอ และใช้จังหวะนี้พัฒนาอนาคตของตัวเองให้มั่นคงยิ่งขึ้น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในครั้งต่อไป